สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอูหลานกำนันสุดนะคะ บรรยากาศดีค่ะลูกค้า ลมหนาวมาแล้วนะคะ ตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะมีรถเข้ามาเพิ่มค่ะสองคันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมค่ะ ว่ามีคันไหนบ้างนะคะ คันแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นคันนี้ค่ะ เป็นฮีโน่เมกานะคะซีรีส์ห้าร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเครื่องคันนี้เป็นเครื่องอะไรนะคะ ลูกค้า ไม่มีที่จอดนะคะ เราต้องมาจอดอ ฝั่งนี้เลยค่ะ ลูกค้ารถเข้ามาเยอะนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ดี นะคะ ลูกค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คอมมันเร็วนะคะ เป็น ช่วงล้อนะคะ เป็นช่วงเดิม มาจากนอกเลยค่ะ ลูกค้า คันนี้น่าจะเป็นรถ รถดั้มดินเนี่ยแหละค่ะ ลูกค้าจากญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าดูจาก สเปคของ คันนี้มาแล้วนะคะ คือ อ่ะนี่ค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะลูกค้า น่าจะเป็นรถดั้มดินเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นรถอ่า ขยะมาไม่น่าจะใช่นะคะ คัสซีเต็มเลยนะคะ ลูกค้า ดูค่ะแหนบนี่คือมาเต็มเลยนะคะ ทั้งหน้าหลังเลยค่ะลูกค้า ชุดเกียร์นะคะ เป็นเกียร์รอบช้าค่ะลูกค้า คัสซีสวยนะคะ ภายในค่ะ คันนี้มาแบบว่ามีเบาะอ่า เบาะกลางมาด้วยนะคะ พับได้ค่ะ ด้านหลังเป็นที่วางของได้นะคะ อันนี้คือรถเรายังไม่ได้เก็บเลยนะคะ เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะะดูได้ค่ะ เป็นคราบแบบ ดินมาเลยนะคะ คันนี้น่าจะเป็นรถดำดินมาเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องคันนี้กันค่ะ สี่สูบนะคะลูกค้า เจ โอ ห้า ดี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องตัวเดียวกันนะคะกับ รถห้างนะคะลูกค้า ใต้หัวเก๋งนะคะ ไม่มีผุเลยนะคะคันนี้ค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีขาดเหมือนกันนะคะลูกค้า นี่ค่ะแหนบเข้ามาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องค่ะ ฟังเสียงเครื่องค่ะลูกค้า เลขไมล์แสน นิดเดียวเองค่ะลูกค้า โอ้คันนี้ สุดยอดเลยนะคะ อ่าดูเบาะได้เลยค่ะ ไม่เอี่ยมเลยนะคะลูกค้าไม่มีขาดเลยนะคะ คือเต็มมากเลยนะคะอ่าฝั่งคนขับค่ะ คันนี้ยังโสดนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ เจ โอ ห้า ดี ค่ะแวะมาชมคันจริงได้เลยนะคะมีเข้ามาเพิ่มอีกหลายคันเลยนะคะที่แม่ค้ายังไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะคะเรามีรถให้เลือกมากกว่า อ่าสามสิบคันนะคะแวะมาชมได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมคันที่สองกันต่อเลยนะคะ คันที่สองนะคะ ลูกค้าจองแล้วค่ะมัดจำไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้ามาคู่กันค่ะลูกค้ากับคันแรกคันนี้นะคะ มาคู่กันค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมค่ะว่ารายละเอียดคันนี้อะไรยังไงนะคะ เป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ดี เหมือนกันค่ะ ลูกค้าจาก ศรีสะเกษนะคะ มัดจำเรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะ คัสซียาวค่ะเรียวปลายนะคะ สวยๆเลยค่ะลูกค้าคัสซีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนี้คันนี้ค่ะ เครื่องนะคะลูกค้า ไฟหัวเก๋งนะคะ มาแต่ละคันค่ะสดๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะลูกค้า ภายในค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้เก็บเลยนะคะ ไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ แต่ละคันค่ะ เราคัดสรร รถคุณภาพมาให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันแบบว่า สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เบาะนะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ ลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีกล่อง วางขวดน้ำหรือว่าใส่ของนะคะ ด้านหลังค่ะ มีมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องค่ะ เสียงเครื่องนะคะลูกค้า คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งสเปค ความยาวกระบะค่ะสามเมตรแปดสิบนะคะ สเปคนี้ขายดีมากเลยนะคะ ลูกค้า เป็นดัมสีตันใหญ่นะคะ เราจัดให้ลูกค้าตามสั่งเลยค่ะ เบอร์โทรอู่ของเรานะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ ท่านใดนะคะที่อยากแวะมาชมมาดูรถนะคะ สามารถโทรสอบถามเรื่องรุ่นรถราคารถได้เลยนะคะ อู่ของเรามีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ลูกค้า ราคากันเองค่ะ ราคาน่ารักทุกๆคันนะคะ เราจัดให้ลูกค้าตามคำขอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ มีรถเข้ามาเพิ่มอีกอ่าหลายๆคันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แม่ค้าจะค่อยๆรีวิวให้ดูไป ทีละคันสองคันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ